สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมตองครับผม
ผมเหนือครับผม
วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่
ของฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์ <laughs> ไม่
ใหม่ๆ
ใช่ของใช้นะครับแต่ว่าวันนี้เราสังเกตว่ารถคันใหม่ที่มาถึงมาส่งกับเราเนี่ยเฮ้ยกล่องมันดูแปลกๆแปลกๆแล้วทีนี้เขาก็จะมีบอกว่าเฮ้ยช่วยดูวิธีเปิดด้วยนะอ้าวทำไมต้องดูด้วย
หน้าตาแปลก ใช่ทำไมไม่ถึงไม่ต้องขัน
เราก็จะมาดูกล่องกันเอ้ยหน้าตามันแปลกไปครับพื้นฐานของตัวกล่องก็กลายเป็นไม้จากเดิมที่เป็นโครงเหล็กนะครับ
แล้วทำไม ใช่แล้วก็มีรอยปะฮะ
มีรอยกันโกงกันไกลมา
มีรอยกันโกนไกลรอยปะเนี่ยเราก็ตอนแรกเราคิดว่าต้องใช้คัตเตอร์กรีดรอบนะ
ก็ไม่ใช่อีก
ก็ไม่ใช่
นะครับมันมีวิธีการเปิดนะครับซึ่งมันมีตรงนี้เรามาดูกันครับเนี่ยจุดเริ่มต้นของการแกะกล่องนะครับจากเดิมที่เราต้องมานั่งไขนะครับเราก็ใช้วิธีการเปิดจากตรงจุดปะเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้คัตเตอร์ลำร่องไปก่อนนะครับ วิธีการก็
ไหนแล้วคุณลอง
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
ทำช้าๆทำช้าๆไม่ผมกรีดให้แล้ว
ช้าๆคราวนี้ผมไม่มีคัตเตอร์ผมลองแงะๆดูก่อน อ๋อเรียบร้อยแล้วครับโอเคเราปุ๊บอ๋อ
ผมกรีดให้แล้ว
ออกมาแล้วก็เป็นเส้นปะ
มีเส้นปะ
เสร็จแล้วเราก็ทำการลูดเลยครับ
ลากเลยครับ
โอ้โห นี่มันง่ายดายนะดู
ลากเลยครับลากเลยครับคุณตอง
โอ้เหมือนชักเขยอ
ลากเลยครับลากไปเรื่อยนะครับ
ไปเรื่อยๆครับ
มันจะไม่ขาดนะมันแข็งแรงมาก
มันแข็งแรง
ลากไปเลยครับ
จนกระทั่ง มาสุดอีกด้านหนึ่งก็จะมีอีกอันหนึ่ง
เขาจะมี อีกอันหนึ่ง
นะฮะ
ลากไปคุณลากไป
เราก็ลากต่อ ปึ๊บ
ลากไป
ปึ๊บ
พอลากเสร็จปุ๊บ
ปึ๊บ
มันก็แผ่นนี้ก็จะขึ้นได้เลย
ทีนี้เราก็ต้องเปิดด้านบน
ขึ้นได้เลย ยกได้เลยนะครับ
ครับผมไปทางนี้ไป
มาเนี่ยทางไหน ทางนี้ครับผม
ทางนี้ครับคุณเหนือ
ดูข้างหลังข้างล่างเป็นโครงไม้
นะครับผม
เป็นไม้ที่มาจากฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ต่อไปเราจะเปิดทั้งสี่ด้านแต่ว่าต้องใช้คัตเตอร์นะครับผมนะฮะแต่แล้วเราก็มีเส้นปะที่เป็นรูปกรรไกรนะครับเราจะกรีด
เราใช้เครื่องมือฮะ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ใบบอกครับว่าเป็นรุ่นอะไรโอเคตัวนี้เรากรีดลงไปถึงด้านล่างทั้งสองฝั่งแล้วเราก็จะเปิดนะครับ
เอาใบบอกอ๋อ
ต่ออีกด้านหนึ่งครับ
ตัดมา
คือ ปึ๊บ
อย่างนี้ตอง
แล้วเรา
เรารอก่อนเราต้องใช้ทีมงาน4คนแบกมาเลย
แป๊บนึงก็แปะไปเลย
แบบปึ๊บ พร้อมกันไง4อันมันจะได้เห็นแบบอย่างนี้เลย
โอเค
เอาละครับ
ไปแล้วครับ1 2 3ครับผม
ไป
ออกมานะฮะทำการเหยียบไปเลย เหยียบนะฮะ
ในคลิปบอกให้เหยียบให้หลุดออกมาเลยครับ
เหยียบให้หลุดมาเลยครับ
เหยียบให้หลุดเลยครับ เสร็จปุ๊บเราต้องฉีกล้อมาด่วน
เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆเราฉีดแล้วแต่ว่ามันจะมีตัวยึดอีกตัวหนึ่ง
ฉีกก่อนเราต้องรู้
คือตัวนี้ตัว stop นะครับเราต้องเอาออก
เราฉีกล้อมาก่อนเราฉีกล้อมาก่อนครับ ฉีกมาเลยครับ
เนี่ยฮะ
ฉีกกระดาษมาเลยเราได้เห็นด้านล่างอย่างชัดเจนนะครับมา คราวนี้
กระชากลากถูนี่คนนี้พี่เขาถนัดนะ
เป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นเชือกแต่ก่อนมันจะเป็น น็อตเป็นเหล็กฮะตอนนี้เขาเจาะรูมาแล้วเอากอกแกกร้อยที่รูคราวนี้ต้องผมมาคล่อมรถ
ก็แกกร้อย สว่านมันจะล็อกพวกถุงอะไรพวกนี้เราออกก่อนด้วยนะฮะ นะฮะแล้วก็นำเอาไม้ออก มันจะเป็นตัวขัดล้อไว้ไม่ให้รถไหลนะครับ
ไม้หน้าสาม
แล้วจะมีด้านหลังอีกตัว เสร็จแล้วครับเราก็ จะมาทำเหมือนเดิมโดยการแกะเชือกกอแกกออกนั่นเองนะฮะแต่ทีนี้สังเกตดูว่าวิธีการล็อกล้อเข้ามาแบบล้อตรงแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งโยกแล้ว
ไม่ ใช่
ไปครับ 1 2ไป
อย่างนี้ ตอนนี้เอาออกก็จะง่ายขึ้นแต่ว่าที่ข้อควรระวังนะครับคือตอนนี้ไอ้ช่องไม้เนี่ยอาจจะขัดขาเราได้
ก็ต้องแบบบางคนต้องดูพื้นที่ในการถอยหลังก่อนเอาขาลงเงี้ยนะพยุงตัวเอง
คือ ใช่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะซึ่งผมเนี่ยถอยมาไม่ต่ำกว่าพันคันฉะนั้นผมเก่ง
อ๋อ ใช่ครับที่เหลือก็ดูเพื่อนอีกหมื่นกว่าคัน
ใช่ อ่ะฮะนี่เราก็มาจบการรีวิวเจ้า
การออก
Open Box กล่องใหม่
เอาไป ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ในการบรรจุภัณฑ์ของอาร์เล่ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะฮะ
ได้ครับผมแล้วเจอกัน
นะครับผมว่ากลับมาเจอกันโอเคสวัสดีครับผม
นะครับผม สวัสดีครับ